ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2567 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ ปู่ 578 ตัวอีกนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้เอามาลงนะพี่น้อง ครับแต่ขอโทษหลายๆ ครับเมื่อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 3 เมษายน 67 ลาวพัฒนาออก 601959 ครับเด็กล่างก็ออก 19นะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้มาเบิ่งน้ำกันกับลาวพัฒนาปู่ 578 นะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เสร็จปากกาแม่ก่อน เตรียมเติมมึกมันน่ะ มึกหลาย <laughs> ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ครับปู่ 578พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด7กับ8พี่น้อง ครับประเมิงปูจับคู่พี่น้อง72 76นะครับ70นี่คือหลัก7ครับส่วนหลัก8พี่น้อง82 86 80นะครับ ครับปูพเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่72 82นะครับ ครับแต่ว่าตัวที่บเน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ โอ้ย มีกี่เตือนไหมพี่น้อง
หมึกก็ยาก สีจางหลายก็ยาก สีหลาย
ชี้ลายโพด กันเบิ้ลพี่น้อง22 66 00ครับ ครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอนะครับเด้อลาวพัฒนาปู่578เนาะครับเนาะ ครับปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะพี่น้องเด้อ ครับจับคู่กับ72 76 70 82 86 80กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อกันเบิ้ล22 66 00นะครับ เอาขอให้ปังๆเด้องวดนี้ ครับที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอา ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกลับตัวไว้นำนะพี่น้อง ครับขอให้ปังๆขอให้เฮงๆรวยๆกันมื้อนี้นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578เนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เข้าขอให้แตกนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอฝากกันได้พี่น้องเด้อช่องใหม่ช่องพ่อแต้มเปิดช่องใหม่นะครับช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะ ครับขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิป ใหม่ๆที่พ่อแต้มลงไปนะครับ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม